สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Kahoot นะคะ อันดับแรกให้คลิกที่ Create จากนั้นคลิก Create อีกครั้งค่ะ จะปรากฏหน้านี้นะคะ ในแถบทางด้านขวามือเป็นการตั้งค่าแบบทดสอบของเรานะคะ ตัวแรกคือ Question Type คือประเภทของแบบทดสอบ มีประเภทของแบบทดสอบให้เราเลือกมากมาย ในที่นี้เราเลือก Quiz ค่ะ ต่อไปเป็น Time Limit เป็นการตั้งเวลาในการตอบคำถามนะคะ เราเลือกเป็น สิบ วินาทีค่ะ Point การให้คะแนนเลือกเป็น Double Point ค่ะ เป็นการให้คะแนน สอง เท่าสำหรับผู้ที่ตอบถูกและตอบเป็นคนแรก และส่วนสุดท้ายนี้นะคะ คือ Answer Option ค่ะ คือตัวเลือกคำตอบเราเลือกเป็น Single Select ค่ะ เลือกคำตอบแบบข้อเดียว ต่อไปนะคะ ส่วนนี้คือการใส่คำถามค่ะ ใส่คำถามที่เราต้องการได้เลยเราสามารถเพิ่มรูปภาพเพื่อประกอบคำถามได้นะคะ ให้เราคลิกที่ File and Insert Media ค่ะ จากนั้นเลือกประเภทสื่อที่เราต้องการ เราเลือกเป็น Image นะคะ จากนั้นคลิก Upload Image ค่ะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการเลยนะคะเมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการแล้ว ต่อไปให้เพิ่มคำตอบให้ครบทุกข้อเลยค่ะเมื่อใส่คำตอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ด้านหลังของคำตอบแต่ละตัวเลือก ให้คลิกข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องไว้ด้วยนะคะ หากเราต้องการเพิ่มแบบทดสอบในข้อถัดไป ให้คลิก Add Question ค่ะ จากนั้นเลือกประเภทแบบทดสอบที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้เราอาจจะเลือกเป็น True or False เป็นการตั้งคำถามแบบจริงหรือเท็จ ให้เราทำการตั้งค่าในแถบทางด้านขวามือให้เรียบร้อย จากนั้นทำการใส่คำถามและคำตอบให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราสร้างคำถามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ Done ค่ะ จากนั้นตั้งชื่อแบบทดสอบในช่องนี้ค่ะ จากนั้นคลิก Continue เมื่อปรากฏหน้านี้นะคะ ให้เราคลิกที่ Library ค่ะ จะปรากฏหน้าแบบทดสอบทั้งหมดที่เราได้สร้างไว้ในหน้านี้นะคะ และนี่ก็คือการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Kahoot พวกเราต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ